สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับใจจ้าอีกแล้วนะคะ ที่ร้านใจจ้าพาณิชย์ร้านถูกดีมีมาตรฐานเนาะวันนี้ใจมีเรื่องจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะว่า ตอนนี้เรามีเรื่องราวอะไรกันบ้างที่มาแชร์กันเนาะใจไม่ได้มาหาเพื่อนๆก็หลายวันแล้วนะคะ น่าจะประมาณ1อาทิตย์แล้วที่ไม่ได้ทำคลิปลงช่องเลย แล้วก็หลายๆคนนะคะก็จะแบบมัวแต่ยุ่งอยู่กับการทำงานในร้านเนาะอาจจะยังไม่ได้เข้ามาศึกษาอย่างแท้จริงนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็มีเรื่องราวใหม่ๆที่คิดว่าน่าจะอัปเดต ที่สุดแล้วเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้คือใจเป็นหนึ่งคนที่ก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอปัญหาแล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยเอาตรงๆนะคะ วันนี้ใจจะมาบอกว่าในส่วนของร้านถูกดีมีมาตรฐานนะคะที่เราทำกันอยู่ตอนนี้เพื่อนๆพี่น้อง partner บางคนอาจจะทราบแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบงั้นใจขอเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนนะคะวันนี้ก็คือว่า ใจเพิ่งได้รู้เรื่องมานะคะว่า ถ้าสมมติในอุปกรณ์อย่างเช่นตู้แช่นะคะนี่คือเป็นตู้แช่ของร้านเราเนาะ มีการชำรุดนะคะตอนนี้ก็คือสมมติว่า มีหลอดไฟชำรุดนะคะเป็นหลอดไฟของตู้แช่เนาะชำรุดถ้าเกิดว่า หลังจากที่เขารับประกันอะในส่วนของหลอดไฟนะคะเขารับประกันอยู่แค่7เดือนถ้าหลังจาก7เดือนเนี่ยจะต้องเป็น partner รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาอย่างตอนนี้ที่ร้านใจมีปัญหาเนาะก็คือหลอดไฟอยู่ดีๆก็ดับค่ะเปิดไม่ติดเลยใจก็เลยได้แจ้งเข้าไปในส่วนกลางเนาะว่าเนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้นะคะก็คือหลอดไฟมันดับจะให้แก้ไขยังไงดีคะ ก็ได้รับข้อมูลมานะคะว่าในส่วนของหลอดไฟเนี่ยถ้าหลังจากที่มันครบประกัน7เดือนแล้วนะคะเราจะต้องซื้อมาเปลี่ยนเองนะคะ อันเนี้ยใจก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนเองทำไมถูกดีไม่รับผิดชอบให้เนาะแต่อันนี้ก็คือเอามาแชร์ให้พี่ๆ partner ได้ฟังกันนะคะไม่ได้มาแบบโต้แย้งหรือว่าอยากมีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเผื่อ พี่น้อง partner ที่ยังไม่รู้เรื่องนี้เนาะก็จะได้อ๋อจะได้เข้าใจเหมือนกันเนาะเราจะได้เตรียมตัวรับมือว่าเฮ้ยเราต้องรับผิดชอบในอะไรบ้าง ส่วนในส่วนของตู้แช่นะคะ ตู้แช่เนี่ยระบบของ อุปกรณ์ต่างๆนะคะที่ตู้แช่เราใช้อะเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าถ้าครบประกัน1ปีถ้าสมมติว่าตู้แช่มันเสียนะคะเราจะต้องเป็น ก็จะต้องเป็น partner เป็นคนซ่อมเองอันเนี้ยใจก็เพิ่งจะรู้มานะคะเพราะว่า มัน <laughs> เราเห็นในเรื่องของหลอดไฟแล้วไงเราก็เลยถามในเรื่องของตู้แช่ก็ปรากฏว่าได้คำตอบมาก็คือถ้าหลังจากที่ครบประกัน1ปี ถ้าสมมติว่าตู้แช่มีการเสียหายหรือว่าชำรุดหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ partner จะต้องรับผิดชอบในการซ่อมเองนะคะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าอ๋อโอเคเรารู้แล้ว ต่อไปเราก็คงจะต้องแบบว่า ดูแลอุปกรณ์อ่ะ ใครๆที่แบบไม่ชอบดูแลอุปกรณ์นะคะ ใจบอกเลยว่าเราจะต้องกลับมาดูแลอุปกรณ์ให้ดีขึ้นในส่วนของตู้แช่เนี่ย ส่วนด้านบนอ่ะเนาะมันอาจจะมีฝุ่นหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันที่ ระบบอุปกรณ์ของเขานะคะ มันจะได้ไม่ชำรุดง่ายเนาะคือเราต้องช่วยกันดูแลแหละเพื่อไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะในส่วนนี้นะคะ ยังไงก็ลองฝากเพื่อนๆพี่น้อง partner ดูอุปกรณ์กันด้วยเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะ